มิดล้อกันเลยทีเดียวเชียว น้ำมันไม่มีที่ไประบายก็ไม่มี มีแต่การสร้างอะเนาะ น้ำเยอะจะให้น้ำไปทางไหนได้ ก็ท่วมสะสมกันอยู่ตรงนี้แหละ สู้กันไป ตกทีก็ท่วมที ไปไหนไม่ได้ ดูนี่เนี่ยรถเก๋งเกือบถึงทะเบียนน่ะ มอเตอร์ไซค์ลำบากหน่อย รถกระบะก็ดีไป รถเก๋งก็กึ่งกลาง เสี่ยงทะเบียนหลุด ท่วมทั้งถนนทั้งสายอะเส้นนี้ ใจเย็นๆ รอเขาเลี้ยวก่อน ขับรถมีน้ำใจ นี่มอเตอร์ไซค์ระวังนะ ตกหลุม มองหลุมไม่เห็นท่วม ทั้งเส้นจริงๆแหละเส้นเนี้ย ดูดิเนี่ยดู แล้วก็ตกทุกวันเลย ตกได้ตกดี พายุอะเนาะ มอเตอร์ไซค์ก็ลำบากหน่อย เนี่ยถึงปากทางเลย นี่ไงถึงปากทางถนนใหญ่จึ๊บเลย